ส่วนเรื่องนี้มีหญิงวัย 52 ปี เดิมทีเนี่ยบ้านอยู่ที่บุรีรัมย์แต่ว่าไปหาลูกที่กรุงเทพพอกลับมาถึงที่บ้านอีกรอบนึงเข้าบ้านตัวเองไม่ได้ฮะ
ครับ เอาไหมอ่ะ
เพราะว่าถูกนายทุนเงินกู้ในพื้นที่เนี่ยเอากุญแจมาคล้องเอาไว้
ครับ
และที่สำคัญจากการไปตรวจสอบเห็นบอกว่ามีการปลอมแปลงเอกสารในการโอนโฉนดที่ดินบ้านของเธอด้วย
เอา
ก็เลยเป็นที่มาของการออกมาร้องสื่อในครั้งนี้นะฮะโดยผู้หญิงคนนี้ครับชื่อว่านางไฮอายุ 52 ปีแล้วคุณผู้ชมอยู่ที่อำเภอพลับพลาชัยบุรีรัมย์นะฮะออกมาร้องต่อสื่อเลยบอกว่าเธอเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมจากนายทุนเงินกู้นอกระบบรายใหญ่นะฮะเพราะว่าเธอเนี่ยไปเยี่ยมลูกสาวที่กรุงเทพพอกลับมาถึงหนึ่งปุ๊บประตูบ้านกลับกลายเป็นว่าถูกกุญแจเนี่ยล็อกเอาไว้นี่แบบนี้เลยไม่ยอมให้เข้าบ้านคุณผู้ชมจนกระทั่งมีชาวบ้านบอกนะบอกว่าอ๋อคนที่ล็อกบ้านนี่เหรอคือในทุนปล่อยเงินกู้นี่แหละทีนี้นางไฮก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่าย้อนกลับไปตอนปี 65 ตอนนั้นเธอนำโฉนดที่ดินเนี่ยไปกู้เงินจากบริษัทไฟแนนซ์มาประมาณ 110,000 บาทนะฮะ และต่อมามกราคม 66 มีนายหน้าคนหนึ่งเนี่ยติดต่อมาบอกว่าย้ายไฟแนนซ์ไหมถ้าย้ายไปอีกที่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะเพิ่มให้อีก 10,000 บาทเลยนะตอนนั้นเขาเลยบอกว่าเขาต้องการใช้เงินอยู่ก็เลยยอมย้ายไปพอหลังจากโอนย้ายไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมีคนมาเตือนนะบอกว่าระวังนะลองไปตรวจสอบที่ดินของตัวเองหน่อยซิว่ามันยังเป็นชื่อของเราอยู่หรือเปล่าเขาก็เลยมีการเดินทางไปที่สำนักที่ดินอำเภอประโคนชัยคุณผู้ชมครับก็มีการไปยื่นเอกสารหลักฐานทุกอย่างแต่กลับกลายเป็นว่าที่ดินกลายเป็นของนายทุนไปหมดแล้วด้วยความตกใจเนี่ยเขาก็เลยคัดเอกสารทั้งหมดนะฮะจนทราบว่ามีนางบัวรื่นคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนรับโอนที่ดินมาจากเธอเธองงมากๆคุณผู้ชมเพราะว่าเธอมีเพียงแค่เอาโฉนดที่ดินเนี่ยไปจำนองเท่านั้นเองยังไม่มีการโอนอะไรเลยแถมพอมีการตรวจสอบไปพบว่าการโอนครั้งนั้นเนี่ยมีหลักฐานครับเป็นใบลงบันทึกประจำวันของสน.ร่มเกล้าที่ระบุบอกว่านางไฮเนี่ยมาลงบันทึกเอาไว้นะฮะเพื่อแจ้งเมื่อวันที่ 20 ตุลาคมปี 65 บอกว่าเป็นผู้แจ้งมีประสงค์มอบอำนาจให้กับนางบัวรื่นเนี่ยแหละมีอำนาจในการโอนขายที่ดินจำนวน2แปลงให้กับนางบัวรื่นทำการขายแทนผู้แจ้งตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปและก็มีการลงชื่อสารวัตรสอบสวนของสน.ร่มเกล้ารับแจ้งความเอาไว้แล้ว
แปลว่าอะไร แปลว่าสิ่งที่ทางผู้เสียหาย สงสัยก็คือว่า ไอ้หนังสือใบลงบันทึกประจำวันฉบับนี้เนี่ย มันมาได้ยังไงเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยตรวจสอบแล้วเนี่ยนะครับก็ยืนยันว่า ไม่ได้เกี่ยวข้องหรือว่าไปที่สน.ร่มเกล้านะครับแล้วก็จากการตรวจสอบแล้วเนี่ยบัวรื่น ซึ่งตามหนังสือบอกว่ามีอำนาจในการที่จะจัดการงานแทน
ครับ
ไปโอนอะไรได้เนี่ยนะครับคือตัวของผู้เสียหายบอกว่าบัวรื่นเนี่ยไปทำแบบนี้กับชาวบ้านอีกหลายคน
โอ
แล้วกว่าจะรู้ตัวเนี่ยก็คือว่าบัวรื่นก็ใช้ไอ้หนังสือฉบับดังกล่าวเนี่ยนะครับ
้
เอาชื่อคนนั้นโอนไปเอาชื่อคนนี้โอนไปแล้วที่ที่โอนให้เนี่ยสุดท้ายใครได้เป็นชื่อของนายทุนเงินกู้คนหนึ่งซึ่งพอมันมีชาวบ้านที่โดนแบบนี้หลายคนสุดท้ายเขามาคุยกันนะครับเขาเชื่อว่า ใบหนังสือที่เป็นการลงบันทึกประจำวันที่อ้างสน.ร่มเกล้าเป็นของปลอม
อืม
ที่มีการปลอมขึ้นมาทำปลอมแปลงเอกสารทางราชการทีนี้ตัวของนางบัวรื่น ที่เป็นคนเอาหนังสือนี้เนี่ยไปอ้างแล้วก็ใช้โอนต่างๆเนี่ยตอนนี้ถูกแจ้งความดำเนินคดีแต่ตำรวจสภ.ประโคนชัยเนี่ยบอกเดี๋ยวก่อนก่อนจะไปถึงขั้นนั้นเนี่ยไปคุยกันก่อนไหม ไปไกล่เกลี่ยไปเจรจากันก่อนไหมนะครับแต่ทีเนี้ยตัวของผู้เสียหายบอกว่าพยายามที่จะให้ตำรวจเข้ามาช่วยเคลียร์คดีนี้ให้หลายครั้งแต่ตำรวจ
อืม
ไม่มาช่วยแม้กระทั่งจะรับแจ้งความด้วยซ้ำ
อืม
จนแบบ ในที่สุดแล้วเนี่ยบ้านก็เข้าไม่ได้
ครับ
เพราะว่าถูกล็อกรั้วไปแล้ว
เออ
ก็เลยอยากจะทำไงดีอ่ะมันคือตัวของผู้เสียหายก็ไม่ยอมสิ่งที่ทำได้ตอนนี้ในเมื่อขอความช่วยเหลือจากทางตำรวจไม่ได้
ครับ
ก็เลยมาขอความช่วยเหลือกับสื่อกับนักข่าวเพราะผู้เสียหายบอกหมดหนทางแล้วจริงๆครับ
เอาเราไปทำเรื่องโอนที่นู่นได้ยังไงทั้งที่ตัวเรายังไม่เคยเห็นไม่เคยรู้ว่าอยู่ตรงไหน
สนอเดิน
ร่มเกล้าตำรวจไว้ว่า เราเป็นคนเซ็นให้เขาจริงๆใช่อยู่นี่เราเซ็นแต่ที่ร่มเกล้าเราไม่ได้ไปเซ็น
อืม
นี่แหละ มันคายใจตรงนี้ เราไม่ได้ไปที่ร่มเกล้าเราเซ็นที่บ้านเขา
อืม
จำนองอะไรอย่างนี้เนาะตำรวจไว้ว่า
อันนี้ต้องนำสืบนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยไอ้ใบลงบันทึกประจำวันที่สน.ร่มเกล้าณวันนั้น
อืม ครับ อืม
ณวันที่ลงวันที่เอาไว้ก็คือว่าวันที่ 20 ตุลาคม
20
2565 ผู้เสียหายได้ไปที่สน.ร่มเกล้าลงลายมือชื่อหรือว่าเซ็นจริงหรือไม่
ครับ
ถ้าไม่จริงหรือมันไม่มีหลักฐานปรากฏยืนยันก็แสดงว่าเป็นเอกสารปลอมขึ้นมา
ใช่ทีนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเห็นบอกว่าคือมีธุรกิจปล่อยเงินกู้ในภาคอีสานเนี่ยมักจะมีทำแบบนี้เสมอ
ครับ
คือนายหน้าเนี่ยเข้าไปติดต่อบอกว่าย้ายเงินทุนไหมย้ายมากู้ที่นี่ไหมจะให้เงินทุนต่างๆนานาและสุดท้ายเนี่ยก็เป็นกลุ่มคนเดียวกันที่รู้จักกันเองอยู่แล้วแล้วก็มีการเอาเงินส่วนต่างต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาแบ่งกันเองนะฮะแล้วก็เลยมีการคาดการณ์ว่าเอกสารทุกอย่างเนี่ยน่าจะเป็นของปลอมแล้วก็มีการนำมาแนบกับหลักฐานการโอนที่ดินซึ่งเชื่อว่ามีเจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดินเนี่ยอาจจะรับรู้ด้วยหรือไม่นี่คือข้อสังเกตของชาวบ้านในพื้นที่นะฮะ
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอการตรวจสอบกันต่อเพราะว่าเรื่องนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับคุณผู้ชม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ